สวัสดีครับสวัสดีว่าพี่น้องสุขุทุกคนนะครับพบพ้อกับผมจ่ากวางชาแนลคือเก่าครับพี่น้อง เอาแกงเห็ดขมบาดนี้พี่น้อง แกงเห็ดขม ต้มสามน้ำ จังจืดครับพี่น้องครับ กับแจ่วแมงดาคือเก่านะครับแจ่วแมงดาแขนแขนข้นๆเนี่ยแล้วกระแหนมสองก้อนพี่น้อง ก็สิว่าต้มสามน้ำมัน มันขมพี่น้อง เพิ่นจังเอิ้นว่าเห็ดขมเนาะพี่น้องแสงเข้าใส่กล้องจ่ากวางพอดีบ่เนาะ ภาพเป็นยังไงพี่น้องพอได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ มามาพี่น้องมามาแซ่บๆแกงเห็ดขม เพื่อเอื้อนเห็ดหยังก่อน เห็ดเพิงขมบ่ <laughs> แจ่วแมงดาเลยเด้พี่น้อง อืม ปึ๊บแบบ เข่าจะติดมือ อืม อืมมันมันเลื่อนเลื่อนพี่น้อง มันสี ประเภทมันคล้ายๆกันกับ เห็ดละโงกพี่น้อง ต้องบอกว่าเป็นช่วง ฤดูกาล <laughs> ช่วงฤดูกาล แม่นทางบ่เนาะบัดนี้ คือแจ้งติดมือเหนียวตุยตุย ข้าวเหนียวที่พี่น้อง <laughs> เหนียวจากผมบ่ปั่นก็ได้พี่น้อง ข้าวกวางเบิ้งสมกัน เป็นยังไง แกะพี่น้องเบิ่งกัน ส้ม หมู ตลาดครับ อืม อืม ถ้าเฮาต้ม บ่เซาขมเวลาเฮากินน้ำมันสิ เฮ็ดให้รสชาติหวานหวานพี่น้อง หวานหวานขมขมนำ บ่ฮู้รสชาติพี่น้อง บักขามเนาะ มันเป็น ช่วงฤดูกาลนะครับของเพิ่น บ่แม่นแบบว่ากินยามใดก็ได้พี่น้องเมนูประเภทนี้ ขนาด ขนาดมันขมมันก็หาวิธีกินจนได้นะพี่น้องคนสมัยแต่เก่าแต่แก่ เพิ่นฮู้จั่งใดว่ามันกินได้บ่ <laughs> ยังมาพี่น้อง ผู้เฒ่าเพิ่นพากินแต่พ่อแต่แม่จากรุ่นสู่รุ่นจนฮอด รุ่นเหลนรุ่นหลานไปเนาะ จั่งใดก็มันต้องบอกว่ามันต้องเกิดการทดลองเนาะพี่น้อง <laughs> โอ้ย <laughs> อืม <laughs> แบบว่า เกิดการทดลองพี่น้อง ป๊าดพี่น้อง ทดลองจักรุ่นล่ะพี่น้องเจียสิมาฮอดจากกวาง <laughs> ทุกมื้อนี่ก็ยังมีการทดลองเห็ดอยู่พี่น้อง <laughs> อืม หาสิฮู้มันกินได้เนาะ <laughs> ทดลองจากรุ่นสู่รุ่นสู่รุ่นไปเรื่อยๆจนฮู้ว่าเห็ดอันนี้มันกินได้ครับ ต้องบอกว่า บรรพบุรุษอีสานเฮานี่สุดยอดพี่น้อง ทดลองคนแล้วคนเล่า <laughs> จนหากรรมวิธีการกินได้เนาะพี่น้อง บ่ได้ว่า บ่ว่าแต่เห็ดพี่น้อง ก้อยอย่างหนึ่ง ก้อยนี่ก็คือกัน อัน กินแล้วมัน มันขมมันฝาดเนาะพี่น้องมันคายลิ้น เพิ่นก็หาวิธีกินจนได้ <laughs> โอ้ย เป็นจั่งใดเพิ่นคือบินแข่งขันอยู่ เพิ่นบอกว่าเฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิป ให้เว้าเนี่ย <laughs> จากหวังไว้เป็นบางคลิปพี่น้อง แล้วตั้งแต่ โอกาส จังหวะ คันคิดได้ก็สิไปจั่งซี้แหละพี่น้อง รุดรัดรุดรัดรุดรัดไปเรื่อยๆ คิดบ่ได้ก็สดอย่างเดียว มา ขอแหนม ห่อหนึ่ง อืม ได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งทุกๆมื้อเนาะพี่น้องโอ้ยดีใจหลายครับ เดี๋ยวจะกินแหนมอันสุดท้าย ครับ ฝูงบินก็เบิดเท่านั้น <laughs> ที่ประจำเพิ่น เอา นี่ คือคัก เห็ดขมพี่น้อง เห็ดขมท่ามกลาง <laughs> เสียงรถมอเตอร์ไซค์ฝูงบินต่ำ นะครับพี่น้องแล้วก็แจ่วแมงดา น้ำเนี่ยนะครับจากกวางแกงเองนะครับพี่น้องเป็นกระบวนการวิธีการเฮ็ดเทียสีได้กินนะครับเป็นเห็ดขมนี่มันต้องต้มหลายๆน้ำเนี่ย ขันผู้ใดมีวิธีก็อาจจะประมาณเทียหนึ่งสองเทียนะครับ นอกจากจะเป็นจากวงกับต้มใส่ ใส่ใบ บักซีดานะครับใบบักซีดา ต้มใส่น้ำแล้วก็ต้มใส่เกลือประมาณสองน้ำ นะครับขันใหญ่เจือลงอีกก็สามน้ำนะครับพี่น้อง ยองยางนางดีๆนะครับเป็นกระบวนการ กินเห็ดขมเนาะพี่น้องเนาะปีหนึ่งยังได้กินเท่านึง นะครับพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ว่านัวหัวมวนไปน้ำเนี่ยนะครับสดน้ำไปน้ำเนี่ยแซ่บๆน้ำกันกับจ่ากวงทุกทุกมื้อนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องทุกทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปจ่ากวงทุกทุกคลิปนะครับ ลักษณะเมนูกับเขาเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับกินได้ทุกๆสไตล์นะครับแบบของจ่ากวงสูตรจ่ากวงพบพ้อกันทุกๆมื้อนะครับขอบพระคุณหลายๆพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้พอไว้สำนี้แหละครับพี่น้องสวัสดีครับ